FFWS การแข่งขันล่าสุดที่ผ่านมา ทีมไทยคว้าแชมป์และได้รับเงินรางวัลสูงสุด 15 ล้านบาท ทำสถิติใหม่ คนดูอีสปอร์ตสูงสุด 5.4 ล้านคนดูพร้อมกัน ต้องขอแสดงความยินดีกับทีม Phoenix Force ด้วยนะครับ ที่ไปแข่งขันกันที่สิงคโปร์และคว้าชัยชนะกลับมา เดี๋ยวเราจะลองสมมุติใช้เงิน 15 ล้านบาท ว่าถ้าเราเป็นนักแข่งเนี่ย เราจะเอาไปใช้อะไรนะครับ ผมว่า 15 ล้านบาทนี่มันก็เยอะพอสมควรเลย สิ่งที่ชายหลายคนฝันไว้เลยก็คือรถสปอร์ตนะครับ อาจจะเป็นแค่รถสปอร์ต 2 ประตู BM Benz อะไรอย่างนี้ แล้วก็ซื้อคอมแรงๆสักเครื่องหนึ่งนำเงินไปลงทุนทำอะไรต่างๆ แล้วก็ไปเที่ยว นอกจากนั้นก็เก็บไว้ครับ หรือถ้าสมมุติว่าเราต้องใช้มันให้หมด ผมก็จะซื้อทุกอย่างที่ผมอยากได้ เช่นของกินแพงๆทำอะไรที่ยังไม่เคยทำ แล้วถ้าเป็นน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ จะนำเงิน 15 ล้านบาทไปทำอะไรกันบ้างนะครับ ลองคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ
โอ้โหได้ยินกันแหละอันนี้
ปุ่มเว็บแบ็กปุ่มอะไรเนี่ยแบ็กมึงมากดดิ
ของผมพี่
พี่เพิ่งเห็น มันไม่ใช่ของมึง ปุ่มอะไร
อืม
กดดิ
เงียบดีไม่
กดปุ่มดิ <laughs> ลองกดดู
หนี
แค่ลองกดดูเฉย
อย่า ไม่
เดินไปกดไป <laughs> เดินไปกด <laughs> เดินไปกดปุ่มนี้
ไป อ่า แป๊บนึงนั้นได้ก็ได้
<laughs> กดปุ่ม <laughs> เดินไปกดปุ่มนี้
อ่า อ่ะขอยาด้วย
<laughs> เอาไปไปไป
<laughs> เปลืองยิ้ม
ดีมากดีมากน้องชายดีมากดีมาก
ความเปลืองนี่มัน โอ้โห
ปุ่มปริศนานะครับมันปุ่มระเบิดโอ้พี่รู้แล้วน้องชายรู้แล้วรู้แล้วตัวนี้
เออ พี่ควรจะตั้งแต่ตอนนั้นแล้วโอ้โห ถ้าพี่ไปเข้าไปเองวะ
กลัวมันเป็นระเบิดไงเดี๋ยวได้แล้วมันก็เป็นจริงๆด้วยโอ้โหโทษทีโทษที
อืม
ไม่ได้เฮ้ยเชี่ย
หายแล้วพี่มีคนตามมีคน
กำนำสนอง เอซีสปปลาวครับสวัสดีครับสปปลาวสวัสดีทุกคนครับผม
FC จากดาวอังคารครับ
ซื้อนี่นะครับกบดาวอังคารมากิน
ดาวอังคารหนาวมากตอนนี้
กลางคืนหรือกลางวันครับตอนนั้น
มันมีสามกลางครับมันก็มีกลางคืนกลางวันแล้วก็คิดช่วยหน่อยครับ
<laughs> รอฟังครับแต่ทำไมคิดไม่ออกครับชอบฮีไหม ไอ้สัส
อ๋อ
เขาถามว่าชอบฮีเปล่า
ถามดาวอังคารนะ
ดาวอังคารไม่มีฮีครับผู้ชายกับผู้ชายก็สามารถผสมพันธุ์กันได้
เย้ยไม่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  no no
ไม่แบบคือแบบเขามีเพศเมียกับเพศผู้ในตัวเดียวไง
ตัวอะไรวะน่ะ
ผสมพันธุ์ตัวเอง เมื่อวานหน้ามืดไม่ใช่หน้ามืดแบบอยู่ดีคือชาที่หัววืดทีหนึ่งมันเหมือนแบบเหมือนกูรีบูตใหม่วืดทีหนึ่งไอ้เหี้ยไม่เคยเป็น
ก็ผมกด reboot ไงผมตั้งค่าไว้ไงว่าตอนประมาณกี่โมงกี่โมง reboot
อ๋อ
ตัวพี่อ่ะประมาณนั้น
มึงปรับให้พี่ใหม่ดิปรับให้พี่ใหม่
ปรับไปเลยอ่ะปรับเป็นโหมดผู้หญิงแล้วกันเป็นโหมดผู้หญิงแล้วกันอ่ะหนึ่งปรับแล้วนะเรียบ
ปรับเอาเป็นตัว ไม่เอาดิไม่เอาดิ
เอาไม่เอาโอเคได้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 ปรับแล้วเรียบร้อย
ไม่เอา ว่าไงคะ
ปรับกลับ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 ขอโทษขอโทษแล้ว
ปรับไปแบ็คเป็นโหมดเกย์ ปรับแล้ว
วิน ขอดูหำหน่อย
ไอ้เหี้ย ขอบคุณ20ดวงครับเจ้าน้องพาพิวพา บดีพาบดี
เฮ้ยชื่อแม่งยากจังมาเปลี่ยนชื่อดิ
ชื่อมันโคตรติดอ่างเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยคน
ยิงไม่ได้พี่ออกไปยิงไม่ได้มันโล่งนะเดี๋ยวดูพยายามดูฝั่งบนแล้วก็ซ้ายให้แล้วกัน
เอ้ย
ซิลจัดนะครับ
เดี๋ยวรถพี่เดี๋ยวรถ
เฮ้ยพี่ยิงหลังอยู่ แบ็คอยู่ใกล้ๆเราห้องน้ำเฮียละ มาดิ ครบได้นะถ้าจะเอาไอ้ห้องน้ำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยู่นี่แหละ โอ้ปืนพี่น่ายิงมากเลยอ่ะ
เอ้าเกมกูหลุด โอ้
จะไปไหนเฮ้ยแข็งใจไว้แข็งใจไว้
ย ไอ้เหี้ยต้องครั้งหนึ่งให้ได้อะวันหนึ่งอะตอนนี้สภาพกูเป็นยังไงกูยังไม่รู้เลย
ตายแล้วพี่อยู่ข้างนอกเลย
โอ้ยเหี้ยดีจริงอีมูมึงเนี่ยไปจ้างอีมูให้เขา support เลยนะเงินจ้างโรนัลโดเนี่ยไอ้สัตว์กูโมโหละ ร้อนเลยครับตายกลับมาถ้ายังรอดก็ยังพอได้อยู่ไอ้เหี้ยตายสัตว์เอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม เด็กแมนยูอยู่ไหนเด็กแมนยูอยู่ท้ายตารางครับ <laughs> อะอะไรนะ <laughs> ว่าไงนะพี่ <laughs> ครับ <laughs> อย่างนั้นนะครับ <laughs> ขอบคุณ10ดวงครับจากน้องภูวิรุธนะครับขอบคุณมากๆครับ
กูกระดึง
ขอบคุณน้องภูกระดึงครับมันมีข่าวหนึ่งไว้ที่มีคนขับขึ้นไปบนภูไอ้เหี้ยหน้าผาเลยไอ้สัตว์ขับรถขึ้นไป
เด็กงั้นไงไอ้เงี้ยงั้นทั้งหลายอะพี่ไปเบิ้ลอยู่ที่ภูทับเบิกวะแล้วมันแบบตอนเช้าเขาจะหลับเขานอนนะเขาตื่นมาเพราะไอ้พวกนี้
อ๋อแบบไปทริปกันนะ
เออไปเรียบกัน ตายไปควายให้โทษโทษโทษ
ตกเขาไป <laughs> ข้าไปสถานที่แบบนั้นมันไม่ควรเบิ้ลเว้ย
คือ มันเป็นใช่ใช่มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพี่เข้าใจปะแล้วมันบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเครื่องมันเย็นเดี๋ยวเบิ้ลในเครื่องมันร้อนๆก็มึงก็ไปเบิ้ลที่อื่นสิ
มัน ไม่จริงๆแล้วมันเป็นข้ออ้างที่มันคือมันไม่ใช่เลยอ่ะมันแบบไม่ใช่เลยนะเครื่องร้อนมันก็ต้มน้ำกรอกลงไปในเครื่อง
เออใช่ ไม่ใช่อ่ะใช่ปะล่ะ คือ ไปเป็นเด็กแว้นอยู่ในไอ้สัตว์ท่อดังๆอ่ะมึงเอาออกเลยไอ้เด็กเหี้ย
<laughs> พี่ขอโทษน้องชาย
โอ้โหไอ้เหี้ยทำมันทำไมเด็กเหี้ยจริง
พี่ก็ใส่ <laughs> รถมา
ๆเฮ้ยมึงเอารถนี้มาแล้วเพื่อน
รอเลยแบ็ค
เด็กแว้นไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกลียดมึงไปเมื่อกี้ไอ้สัตว์ท่อดังไอ้เหี้ยกูจะหลับจะนอน
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ่ะเดี๋ยวผมจะวิ่งออโต้ไปนะผมจะไปเกี่ยวเดี๋ยวผมก็มาอีกครั้งรอดไม่รอดไปละ
อย่าอย่า อย่า ไอ้แบ็ค ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งออโต้ไว้แล้วไปเยี่ยวทำเหี้ยอะไรล่ะ ไปจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย เอาเรียบร้อยเหี้ยไปจริงด้วยไอ้สัตว์ไอ้แบ็ค มึงจะทำอย่างนี้ดิ มึงเห็นแรงเรื่องตลกหรือไงวะเหี้ยแม่งชิวมากชิวชิวเกินคือเกินไปละไอ้เหี้ยเหี้ยไม่ตายแน่กูว่าไม่รู้ว่ามันจะตายหรือเปล่า ไอ้เหี้ย <laughs> แบ็คไอ้สัตว์กดอโต้ทำเหี้ยอะไรนะ
เอ้า
เอ้า
รอดเลย
รอดเด้อ เอาว่ะ
เฮ้ยจะมาฟันยังยืนแล้วไงโอ้โหเฮ้ยเหี้ยคนกูมาช้านิดนึงนะ
โอ้
กูต้องมาช้านิดนึงนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย กูปวดเยี่ยวว่ะจบตอนนี้เขาไปเยี่ยวแล้วกันหรือไปเยี่ยววะหรือไปเยี่ยวแล้วก็ปล่อยแบบอัตโนมัติไปเลย
พี่โอ ไม่พี่ไม่ใครสั่งใครสอนใครสั่งใครสอนเนี่ย <laughs> ไม่
ได้นะ <laughs> ได้นะได้นะ
เอาว่า
ไปเด้อ
อ่า
มาเรื่อง
<laughs> เอ้ยมันคุ้นๆนะ <laughs> ชิบหายละ เราจะทำให้เขารอดไปถึงฝั่งฝันนะนี่ไง <laughs> เราต้องทำให้เขารอดไปถึงฝั่งฝันเร็วๆดิไปยิงเขาดี เร็ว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 มาคาพี่บินแล้วคิวฟรีไว้คิวฟรีคิวฟรีใครดักอยู่คิวฟรีคิวฟรีเร็วเร็วเร็วโอ้โหยิงขนาดนี้ยังไม่มีคนมาอีก มาโถะ เร็วเร็วคนมาเร็วยิงปืนล่ออยู่
มาแล้วโอ้พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
อ่ะ มาฟ้านี่มาฟ้านี่พี่
<laughs> เป็นไงความรู้สึก
เอ้าไม่เจอคนแล้ว
<laughs> เฮ้ยแบ็คมึงจะตายแล้วน่ะ เฮ้ยแบ็คสองตัวเลยนี่หว่าเฮ้ย
โอ้ยหัวเลยมันก็กระโดดเหมือนกันพี่
ซ้ายขวาไปแล้วด้วย
<laughs> แล้วคนตายน่าจะเป็นพี่บินนะต้องเป็นตัว
ซุปเสร็จแล้วนี่หว่า <laughs> เออนั่นจะเป็นกูแทนวะนี่ขนาดกูแบบปล่อยออโต้นะ
พี่นะ มันอยู่ตรงนั้นนะพี่ผมยิงปืนเรียกเลยมานี่มานี่มาเข้าไปบินยิงยิงยิงตึ้งตึ้งตึ้งไม่มาพอพี่มานั่งปุ๊บแม่งมันมายิง
ผมคุณจิบด้วยครับเจ้าน้องปริยาพรปริเอาไปพาปาริยาเรื่องของมึงอะ
ปิยาพร
ต่อยปะล่ะ <laughs> ได้หมดอะตอนเนี้ยต่อยท้าต่อยแม่งเลยไม่ไหวละ เหี้ยอ่านได้ชิบหายเลยกู
เอา
เฮ้ยคนโทรมาปะ
ภารกิจเยอะเนาะ
ฮัลโหลครับ
นั่น น่า เรียบร้อยไม่ใช่ต้องมีชีวิตรอดให้ได้ กูหลักสงสารตัวเองโอ้แลกเถอะขึ้นให้เลขพี่กูต้องรอด สงสารพี่ตัวเองว่าแม่งต้องแบบเกิดใหม่เกิดใหม่อะไรเงี้ย ตายคาล่ม เดี๋ยวรอย <laughs> ไอ้ อะไรวะรีบแท้ พี่ชายต้องไม่ตายพี่ชายต้องรอดพี่ผมต้องรอดพี่ผมต้องรอดอ่ะ ผมบอกเลยพี่ผมต้องรอด เฮ้ยแลกดีเฮ้ย เออแลก ครับครับ ครับเฮ้ยกดผิดกดผิด ชุบชุบชุบพี่ผมต้องรอดมาพี่มารับใช้ชาติอีกครั้งหนึ่งพี่ชายต้องรอดต้องรอดพี่ รอดรอดอยู่แล้วต้องรอดเออ
แล้วประกันแม่งก็ ต่ออัตโนมัติ สินทรัพย์ประกันภัยเหรอวะประกันอะไรวะ งงไปหมดละ
พี่รู้ตัวหรือเปล่าอ่ะพี่ว่าผมจะให้พี่คิดตอนนี้อ่ะว่าพี่ลืมอะไร
ลืมอะไร
พี่ลืมอะไรอ่ะสำคัญมาก
เปิดไมค์เปิดแล้ว
ลืมน้องชายกดไปคนเดียวอ่ะ
ลืมอะไร ฮะ <laughs> กูกับคนเดียว
<laughs>
เหรอ
เออ
หรือวะเออวะ
ใช่
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งกดคนเดียวซะงั้นไอ้สัตว์เอ้ยลองดูตรงแจ้งเตือนอะขึ้นปะ
เออ
กดรับเลยกดรับเลยนั่นแหละมึงเป็นแอดมินเพจละ
พ่อมึงตายอ้าวพ่อมึงตายมึงมานี่ ไปนึงต้องรีก่อนต้องรีก่อนต้องรีก่อนไปนึงไปนึง
จัดมา
เออ
จัดไปจัดไป
ไปนึงไปนึงพ่อมึงตายอ่ะ
อำนาจอยู่ในมือฉันแล้ว
นี่ไงพ่อมึงตายกูรู้มึงก็ออกไปดิเฮียมึงบอกทำไมอ่ะไม่ใช่พ่อกู ไป
เฮียเอ้ยมันได้แอดมินอะไรแบ็ค ตอนนี้มันจะทำอะไรผมก็ไม่รู้นะ
ในกาก กากกากกากแม่มึงนี่
<laughs> เฮียโคตรเถื่อนเฮีย
มา เทวดาให้พรว่ะ เทวดาให้ไปจัดการในพวกมนุษย์ชั่ว
<laughs> ไอ้สวนไอ้สวน <laughs> มอบพลังนิ้ววิเศษ